แบบฝึกหัดข้อที่1นะครับกำหนดวงจรไฟฟ้าดังรูปนะครับจงหากระแส I2 ให้เราหา I2 นะครับเมื่อหม้อแปลงมีประสิทธิภาพ 60% ที่เริ่มต้นจากประสิทธิภาพหม้อแปลงก่อนนะเปอร์เซ็นต์ของประสิทธิภาพนะครับมันจะมีค่าเท่ากับเขาเรียกอะไรนะงานที่ได้ หารด้วยงานที่ให้ใช่ไหม งานที่ได้หารด้วยงานที่ให้คูณ100ซึ่งในที่นี้ครับพี่คิดเป็น P out นะ หารด้วย P in นะครับก็คือกำลัง ที่ output หารด้วยกำลังที่ input ก็คืองานที่เราได้ก็คือเป็นของ output ถูกไหมหารงานที่เราให้ไปคูณด้วย100อันนี้คือสูตรของ efficiency นะครับในเรื่องของหม้อแปลงนะครับที่เหลือเราก็แทนค่าอย่างเดียวเนาะซึ่งสูตรเนี่ยครับตัว P ตัวเนี้ยปกติมันเท่ากับ IV ใช่ไหมเท่ากับ I กำลัง 2R นะเท่ากับ V กำลัง2ส่วน R มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้ตัวไหนเนาะเรารู้ตัวไหนเราเลือกใช้สูตรนั้นแทนค่าเลยนะครับ ตัวนี้เป็น60นะ P output เนื่องจากว่ารู้ตัว R ครับตัวหนึ่งเนาะพี่จะใช้เป็น I กำลัง 2R แล้วกันคือ P ที่ output เนี่ยครับจะต้องบอกว่ามันจะเป็น P ที่ตัว R ตัวเดียวเนาะตัวนี้จะไม่คิด อย่างที่เราเรียนกันมาเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับถูกไหมคือ P ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับจะเกิดขึ้นที่ตัว resistor เท่านั้นนะครับไอตัว inductor ตัว capacitor พวกนี้จะไม่มีถูกต้องไหมครับมันจะเป็นแค่ตัวเขาเรียกตัวประกอบกำลังใช่ไหมครับพวกนั้นก็คือจะคิดแค่ตัว R ตัวนี้เดียว P ที่เกิดขึ้นจะอยู่ที่ตัว R ตัวนี้ I กำลัง 2R หารด้วยฝั่ง input ซึ่ง input เนี่ยเรารู้ทั้ง I รู้ทั้ง V นะพี่ใช้ IV แล้วคูณด้วย100เนาะตัวนี้เป็น I 1นะครับที่เหลือก็แทนค่าครับ60 I ตัวนี้เป็น I 2นะเราหา I 2คูณด้วย R เท่ากับ6นะครับ I 1เป็น10 V เป็น100นะแล้วคูณด้วย100ที่เหลือก็คือการแก้สมการ I 2พี่ตัดก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคเนาะ10ตัวนี้ครับย้ายขึ้นไปคูณ60แล้ว6ที่คูณ I อยู่ย้ายลงมาหารจะได้เป็นแบบนี้ I 2กำลัง2ตัดกันนะครับได้เป็น10 I 2กำลัง2จะได้100ครับเพราะฉะนั้น I เดียวถอดรูท100นะก็คือจะได้เป็น10แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ I 2นะครับก็คือ I ที่ output ที่ออกมานี่นะครับก็จะได้10แอมป์เหมือนกันครับตอบช้อยที่3นะครับ10แอมป์ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันครับ ข้อ2นะครับในเรื่องเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าข้อใดผิดมาดูทีละตัวข้อ1บอกว่าทิศของสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าจะตั้งฉากกันเสมออันนี้ถูกต้องนะทิศของสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าเนี่ยครับมันจะตั้งฉากกันเสมอ ข้อ2นะครับ สนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าเกิดจากการเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันถามว่าถูกไหมถูกต้องครับ เนาะการเคลื่อนที่ของตัวประจุเนี่ยครับในสนามแม่เหล็กเนี่ยครับทำให้เกิดสนามไฟฟ้า นะครับ อันที่3นะครับผลิตขึ้นได้จากที่ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรพี่ขอ ค้างไว้ก่อนนะตัวนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมาไม่ครบนะครับมาดูข้อ4ก่อนนะครับความถี่ทุกช่วงคลื่นมีความเร็วเท่ากันถูกต้องครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นความเร็วคงที่ครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงนะครับก็คือ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีนะมีความเร็วเท่ากันตลอด อันที่5ครับบางความยาวคลื่นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ข้อที่ผิดก็คือข้อที่5ครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ครับอย่างที่เราเรียนกันนะครับอย่างสมมุตินะคลื่นเสียงคลื่นน้ำเงี้ยครับต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะแต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องนะครับข้อ2เนี่ยครับก็คือตอบได้เลยครับว่าเป็นข้อ5นะครับส่วนข้อ3เนี่ยพี่ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรมันมาไม่ครบแต่ข้อ5เนี่ยผิดแน่ๆนะครับข้อถามข้อใดผิดตอบข้อ5นะครับข้อนี้ เดี๋ยวดูข้อต่อไปกันครับ ข้อ3นะครับข้อความต่อไปนี้ข้อใดผิดนะครับตามทฤษฎีเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะดูทีละข้อข้อ1บอกว่าเมื่อมีกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำกระแสไฟฟ้าใช่ไหมผ่านขดลวดตัวนำนะครับ จะมีสนามแม่เหล็กบริเวณรอบๆนั้นอันนี้ถูกต้องครับ ถูกต้องเลย ที่เขาเรียกกันว่า induce ใช่ไหมครับคือมันจะ induce กันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กรอบๆบริเวณนั้นครับข้อ2เมื่อมีประจุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะหรือความหน่วง จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาอันนี้ถูกต้องครับเมื่อประจุนะครับมีการเคลื่อนที่ในสนามไฟฟ้านะครับมันก็จะมีการแผ่คลื่นแม่เหล็กครับออกมานะครับ ข้อ3นะครับขณะที่ฟักแม่เหล็กเปลี่ยน ผ่านขดลวดตัวนำจะมีกระแสไฟฟ้าในตัวนำนั้นถูกต้องครับถ้าฟักแม่เหล็กเปลี่ยนถูกไหมสิ่งที่มันแปรผันนะครับฟักแม่เหล็กเปลี่ยนเมื่อไหร่มันทำให้ความเข้มของสนามไฟฟ้าเปลี่ยนถูกไหมถ้าความเข้มของสนามไฟฟ้าเปลี่ยนเนี่ยความเข้มมันก็แปรผันกับกระแสครับกระแสก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับก็ถูกต้องข้อ3ข้อ4นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กนะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลง B ใช่ไหมจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าในบริเวณนั้นถูกต้องครับมีการเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้าก็เหนี่ยวนำให้เกิดแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงแม่เหล็กก็เกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า ยกเว้นบริเวณนั้นจะเป็นฉนวนคือข้อที่4เนี่ยครับมันถูกเกือบหมดเลยมันผิดตรงนี้ครับคือมันไม่ได้ยกเว้นบริเวณที่เป็นฉนวนครับคือมันเปลี่ยนทุกบริเวณนะครับ สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนทุกบริเวณครับไม่สนใจว่าบริเวณนั้นเป็นฉนวนหรือไม่เป็นนะครับข้อนี้เกือบถูกละมันมาผิดไอ้ตรงนี้ครับ สรุปนะ ข้อ3นะครับจะตอบช้อยที่4ครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันครับ